ทีวีพูลไลฟ์
ช่วง Star News สนับสนุนโดย
เดอะรีฟเซรั่มรกแกะ นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้ ว้าว แค่นวดแล้วล้าง เมคอัพหมดจดทันใจบีโอเร Cleansing Oil ยาคูแคป กล่องฟ้าบรรเทาไข้ มาร์คอัพคอสเมติกส์ เมล็ดทานตะวันซันสแน็ครสเป็ดปักกิ่งพ่นไฟ เม็ดดีมีประโยชน์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทีพูไลฟ์ค่ะ
การปล่อยเวลาให้เสียไปเปล่าๆนะคะน้องปุ๋ยเป็นการสุรุ่ยสุร่ายที่มีราคาแพงที่สุดเลยละค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ หนุ่มก้องสหรัฐนะคะ รอถวายพระพรในหลวงอยู่ แล้วก็อัปเดตข่าวกันต่อในช่วง Star News เลยค่ะ
ก็ขออวยพรให้ในหลวงพ่อหลวงของชาวไทยทุกคน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เร็วๆนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขครับ
สมาร์ทบุกทีวีพูโปรโมทแฟนสูตรเจพอๆกับแนนนี่พกครีมมาโชว์ทำธุรกิจระหว่างกิฟซ่าโดนแบน
ซี่กิฟซี่ก็กำลังจะกลับแล้ว เดี๋ยวกลับมาแล้วก็ว่ากันช่วงนี้อาจจะทำงานสามคนไปก่อน แต่ว่าก็รอรออยู่ค่ะ
อืมก็ยังไม่วงแตกแยกกันไป
ยังยังไม่วงแตกยังอยู่กันอีกสักพักใหญ่ๆ
ฝากเอมมี่แซมมี่ไอดิวฉลอง ห้าสิบ ปีเจมส์บอนด์เอมมี่ไม่ตอบกิ๊กปาล์มแฟนใหม่เมพิษ
พอละเบื่อเบื่อกับการที่แบบเอาเอาคำพูดมาใส่ปากเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าดีกว่ามี่ขออยู่ของมี่แล้วก็อยู่สงบสงบของตัวเองดีกว่าไม่เป็นคนนิสัยไม่ชอบพูดถึงคนอื่นเลยอยู่แล้วค่ะ
ตบท้ายดิวเคลียร์จิ้มหน้าก๊อปปี้เจนนี่ค่ะ
ก็ฉีดทั่วไปแต่ก็คือไม่ได้มีเขาเป็นแบบอย่างแต่ดีใจที่เหมือนเขาสวยอยู่แล้วก็ฉีดทั่วไปอะฉีดโบท็อกซ์ฉีดลด fat meso
แป้งหวานผู้กองต้อมฉลองวิวาพลาซ่าแอทนี่ส่วนแก๊งเป็นต่อโต้ซบวิกหมอชิดแล้วทงทงเลิกแฟนผู้กองเบนซ์เป็นแค่คนข้างบ้าน
ไม่โกรธนะเพราะรู้นิสัยเพื่อนอยู่แล้วว่าเพื่อนเป็นคนปากสุนัขขนาดนี้ก็ไม่ไม่โกรธนะ
โอ้ยไม่ต้องไปสงสารอะไรหรอกสบาย
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ปรับตัวได้
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็หาใหม่
เฮ้ยพี่โอเคมาก
ไม่รู้ไม่รู้ไปไงอากูมา confirm เอง
ครับผม
อากูบอกแล้วไปอยู่กับกูนะ
ตบท้ายยิปซีไม่ใหม่แฟนปั้นจันถ่ายโป๊ถี่ยิบ
หลงไหมคะไม่เห็นแบบ เขาแบบถ่าย
ก็แรกแรกแรกๆก็แบบเออแบบไม่ชินอะแต่ว่าหลังๆก็ชินแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร
ช่วง Hollywood News
หลังจากที่สร้างชื่อเสียงให้กับห้องเสื้อดีออในลายเสื้อผ้าผู้ชาย ตอนนี้เฮดี้สลิมานผันตัวเองมานั่งคุมบังเหียนห้องเสื้ออีฟแซงโลคอง พร้อมเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ในเสื้อผ้าผู้หญิง ดูผลงานเผินๆนี่ยังนึกว่าแซงโลคองเธอฟื้นคืนชีพออกมาดีไซน์คอลเลกชันนี้เองนะคะ เพราะดูเก๋เนียบและโก้หรูตามแบบฉบับของ วาย เอส แอล ของแท้เลยล่ะค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาด บ๊วยรับขอโทษตุ๊ก ยอมรับผิดทุกอย่าง ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
ที วี พูลไลฟ์
ลองใช้ชีวิตโสดอยู่เพียงไม่กี่เดือน ก็อยากจะกลับมามีครอบครัวอีกครั้งซะแล้วสำหรับพิธีกรหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณ
ผมก็รู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ช่วงชีวิตครอบครัวผมเสียใจกับทุกความสัมพันธ์ในชีวิตหมดก็เลยโพสต์ไป
พอล่าสุดดูเหมือนจะสำนึกผิดถึงขั้นตัดพ้อด่าทอตัวเองถึงความผิดที่ได้ทำกับอดีตภรรยาตุ๊กชนกวนันท์รักชีพซะอย่างนั้น
แล้วก็เจอล่าสุดก็บอกตุ๊กขอบคุณมากนะที่เลวมากจริงเลยเพราะว่าพี่โอ้โหพี่อะไรเงี้ยตุ๊กบอกไม่เป็นไรหรอกพี่พี่รู้สึกดีก็ดีแล้ว
พูดคุยกันมาตลอดค่ะพี่บ๊วยเขาก็ทำทำหน้าที่ของเขาในรูปแบบของเขาไปตามปกติมาตั้งแต่แรกนะคะเขาก็ดูแลลูกในแบบที่เขาวางแผนของเขาอะค่ะ
อะไรที่ถูกต้องอะไรที่ควรทำของพ่อที่ดีพ่อที่สมบูรณ์แบบผมทำดูแลลูกร่วมกันตั้งนานแล้วครับผมไม่จำเป็นต้องบอกใคร
บ๊วยก็ออกมาขอโทษนะคะ บางคนก็ว่าสร้างภาพแต่อย่างน้อยก็ทำให้ตุ๊กมีความสุขมากขึ้นค่ะ
แหมพี่บ๊วยก็น่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้วนะเจ้าค่ะว่าไม่โสดมีครอบครัวแล้วมารู้ตัวตอนนี้มันจะสายไปไหมนะอ้าวงานนี้พี่ตุ๊กมีสิทธิ์ตัดสินคนเดียวแล้วล่ะจ้า
อยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆอยากให้เธออภัยในสิ่ง
เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่คุณจะมีโอกาสลุ้นโชคทองกับโครงการ เอ ไอ เอส อุ่นใจได้แต้มปี สี่ เพื่อลุ้นรางวัลรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท แค่กดดอกจัน ห้าสี่สี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรีค่ะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทและรางวัลอื่นๆ รวมทั้งรางวัลตั๋วเครื่องบินจากบางกอกแอร์เวย์สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส Serenade จะเป็นของใคร ขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส เป็นผู้มอบโชคประจำวันค่ะ นี่คือรายชื่อผู้โชคดีประจำวันค่ะ รีบกดเลยค่ะ ดอกจัน ห้าสี่สี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกฟรี กดสมัครได้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
ห้ามพลาดนะคะกับดอกจันสามห้าเจ็ดทีวีบุฟเฟ่ค่ะ กดกันมาเลยนะคะ รับข่าวร้อนคลิปลับๆกันไปเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้ำหอมเซ็กซี่ดีว่าอัมพัชราภา เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอรี่คอลลาเจน
แกบริสกิตสติ๊กธุรกิจขายตรงนีโอไลฟ์และน้ำผลไม้ดีโดค่ะ
ฝากกันไว้เช่นเคยนะคะ ความแตกแยกค่ะ มีแต่จะนำความเดือดร้อนมาสู่ประเทศชาติ แต่ถ้าอยากจะนำความสุขมาสู่ประเทศชาติ คนไทยต้องรักและสามัคคีกันค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ เราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที วี พูลไลฟ์